ກາບສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນຈ້າ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຫອບເຂົ້າເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາໄດ້ກ່ຽວແລ້ວແລ້ວມື້ກີ້. ເປັນຫຍັງ?
ຫົວຂວັນ.
ວັນນີ້ເຮົາກໍຈະມາຫອບໃນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເກັບເຂົ້າໃສ່ລົດໄຖ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາຢອງໄວ້ນີ້. ເອົາເບິ່ງນະເບ້.
ເອົາເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາ
ເອົາໂທລະສັບໄປຊະ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປເຮັດວຽກແລ້ວ. ອັນນີ້ບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວທຸກຄົນ ເບິ່ງໂມງ ແຕ່ວ່າເບິ່ງແລ້ວມັນກະຍັງດົນ
ກວ່າຊິໄດ້ແຕ່ລະຄລິບເນາະທຸກຄົນ.
ໄປ ບໍ່ຫຼາຍຢ່າຫ່າງ ໄປແມ່ ໄປແມ່.
ກຸບອີແມ່ປົດເລີຍແຫຼະນີ້ເນາະ.
ໂອ້
ໄປ ເຂົ້າສູ່ການຂົນເຂົ້າ.
ໄປກັນເລີຍນະຮະ. ໂຊບມືເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົາ ຕອນກ່ຽວລະເອົາ ຕອນ
ໂຊບມືໃນຖົງນີ້ເພິ່ນວ່າໄໝ?
ບໍ່ ຢ່າໄດ້ໄປໃສ່ລະ. ເບິ່ງເລັບນີ້ບໍ່ເປັນຕາຈົກເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົານ້ຳ ນ້ຳ ນ້ຳ.
ພໍແລ້ວ ແລ້ວໄປກັບ. ເບິ່ງເຂົ້າລະໄປຮອດພຸ້ນ ກ້ອງກໍຍັງເຍີງຢູ່ບ່ອນນີ້.
ເອົາໄປຊັ້ນ.
เอารถไถขนทุกคนเอ้ย หอบบ่ไหว หลายไฮ่ พายน่ะ
คนเป็นตากล้องเลยท่าน ตอนนี้เฮากำลังร่วมมือร่วมใจกันนะคะทุกคน มีแต่เฮาผู้เดียวนี่แหละบ่ร่วมไผ
มารับจ้างทุกคนเอ้ย
เพราะว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดเอง โอ้ย จะอยากไป เขาเจ้าดึงมันจะอยากไป โอ้ พี่ พี่ พี่
โอ้ย ยูรถ ยูรถทุกคนเอ้ย รถคาแล้ว
จักลาวเยิงจังบ่เข้าใจ จักเจ้าเยิงเอาเพียง
เขาบ่ได้กอง
อันนี้ก็รถปั่น ก็ลงกับค่าเนี่ยครับ ประกันรถเนี่ย
กองอยู่ไส
กองอ่ะ มันเงี้ยงมันนี่ นั่นไปคุ้มมันนี่นะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็นอนกินน้ำข้าวคืนนึงครับ
รถคาดิ ปะไว้ดีเลย เมื่อยแล้ว
นี่ได้เขาสิลงมาให้แน่
ลงมาอยู่เนาะ ลงมา รถดึง มันไปไว้กันสองคันดึงเลย
ได้ได้เนาะ
เอาลงไว้แล้วเลย
บอกก็อย่าให้แม่ถ่ายคลิป
เอาบ่ทันได้ถ่ายบ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายกันนะ มาเบิ่งใกล้ๆ สิเลยว่าเนาะทุกคน
ชีวิตอะไรอยากรับจ้าง เออ ได้อยากหาเงิน โอ้ ได้อยากรับจ้าง ได้อยากพี่ช่างเจ้าเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้ได้ได้ โคตรอะไรนี่
ถ่ายเอาดากเขาดีบอก ถ่ายคุณว่า
โอ้ ยังให้เห็นหน้าอีกอ่ะ พญาลายแท้ๆ เนาะ
ถ่ายเอาดาก
โอ้ย เดี๋ยวนะกัน FC เป็นวินเหรอ ตำก็ ขี้มูกออกละ
บองย้อย ตัวนี้ขวบ
ไฮ่หนึ่งแล้วเหรอบ่นี่ จักไฮ่รวมของเบิด
เก้า
เก้าไฮ่ ทุกคนเอ้ย เก้าไฮ่ หากับคนได้ไฮ่หนึ่ง
ไปช่วย ไปช่วยเรื่องไทยกันเยียบอีกแล้ว เว้ย ไปช่วยไทยกันเยียบไปแล้วนะ มุดไปลงมาเนี่ย
เป็นอะไร
ตัวเห็นเมื่อวานนี้นะบอก
ระวังนะ ขี้มูกหยาดลง
หยาดลงกับหยาดแท้ ปานมาเข้านึ่งแล้วเนาะนี่
มันไปไฮ่อื่นก็ล่มอีกเลยนี่
เปลี่ยน เอาเมือเปลี่ยน บล็อกตอนนี้ เอาเมือเปลี่ยนเป็นเหล็ก นี่นะ มันล่มมา
งั้นยังดินเป็นขี้ตม ถ้าใช้ตีนเหล็กสิ เออ ไปไฮ่แถวนั้นแฮงเต็กเลยค่ะ
มันคาว่าเงินพุดมอกว่างนั้น ไปหาไม้มาโงงเลยพุดมอก เอาหัวเมือไปนี่ละ หัวเมือเปลี่ยนเป็นเหล็ก
ตูคนนั้นนี่ตูเมื่อยแล้วให้สิเจ้าเอาขึ้นรถไถตูเอาลง
เขาว่านั่นได้บาทนี้แหละ ได้นะ
เฮ็ดสองคนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ไปผู้บ่ให้เก็บเธออีกไม่ได้นะ
เก็บออกไปเก็บให้ เก็บออกมาลูก
นี่ลงไว้นี่
เออ จะให้ได้แล้ว ถ้าให้ได้ก็คือเดียวนั่นแหละ อันแนวนั้นดินมันพอได้แห้ง เจ้าของนา เขาเจ้าสิบ่ได้กองทุกคนเลย เขาเจ้าสิปั้นแล้ว เขาเจ้ากองปะแบบถิ่มแบบนี้เลย แล้วเขาเจ้าสิเอารถมาปั้นเลย คันว่ากองก็เสียเวลา
ไป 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 โอ้โห สมกินข้าวอยู่เนาะ
<laughs> แม่นไผบ่กินข้าวนี่
อ๋อ เจ้าหอบหลายเลยค่ะ สมกับเจ้ากิน
บาดากระติบนึงเลย
อันนั้นว่าลดน้ำหนักว่าซั่น
โพดเนาะ โอ้ย หมู่ลึงขึ้นรถ หมู่ลึงขึ้นรถไถสุเจ้าเอ้ย
เก็บของเพิ่น เขาเอิ้นว่าหยังก็
หอบข้าว แต่แข้งกะบาดอีกแล้วนะ มึงเสียลงก็บ่ลงขานั่น ไปได้ มาทัน
ฮะ หอบ ฮะ ไป คนพี่น้อง เฮ้ย สาวลาวขนข้าวนะคะ จักสิเว้าลาว จักสิเว้าไทยล่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นก่อนเด้อ
นี่ทุกคน เฮาสิได้ไปเปลี่ยนยาง เออ บ่แม่นเปลี่ยนยาง <laughs> เปลี่ยนตีนเหล็กทุกคนเอ้ย ไปบ่ได้ลำบาก ไปเข้าฮ่มก่อน
จะบ่มีสีมีสัน ไป
ไป
น้ำมันกินเด้อ หมดแล้วเหรอวะ
มาน้ำมาเลยเด้อ อย่าลืมเด้อ
น้ำเด้อ น้ำกินเด้อ นั่งดมอายซิ่งๆ เขาพี่น้อง ขี่ผู้บ่าวขี่
ขี่ผู้บ่าวขี่ นั่งท่าก่อนนะ เขาไปเปลี่ยนตีนเหล็ก ตีนเหล็กแล้วก็สบายดอก เอ้ย
เจ้ามัน ไปแม่เจ้าก็
เบิดมื้อมันแล้วในนี้เนาะ มื้อนี้
เออ
เบิดมื้อแล้วได้ผลิตอันนี้เนาะ ผลิตภัณฑ์ของเพิ่นได้นี่
ใครสนใจสั่งซื้อได้เด้อทุกคนเด้อ
เอาลองเบิ่ง เบิดมื้อมื้อนี้แหละอยู่ในนี่นี่
เป่า เป่า
เอา
มันบ่ดังแล้ว กินนี่มันคือดังวะ
ดังอันนี้
โอ้โห แคนเพิ่นทุกคนเอ้ย
โดรา
<laughs> เบิดมื้อมื้อนี้พี่เฮ็ดอันนี้จนได้
สามอันแล้ววะ เขาเฮ็ดอันนี้สี่ห้าไปเลยเนาะ อย่าบ่ลมปาก เอาคือบ่ดังละ อ้าว
ตัวกระดี่อันนั้น
<laughs> ปานเด็กน้อยบาดนี่
ปั่นมานี่
เฮ้ย ได้เรื่อง ได้เรื่องทุกคนเลย ใครอยากได้สนใจติดต่อมาเด้อ 10 บาท
ข้าวคือหอมตัวอื่นคือตัวเกี่ยวก็จะสุกแล้วเดี๋ยวนี้ ว่ามันสุกไว
10 บาท คนเลย สนใจสั่งซื้อได้
เอาเลยแล้ว
เจ๊น้อย ยอดออเดอร์มันหลายนี่ เฮ็ดเอาทันนี่
โอ้ จะมันซาดนี่
อันนี้ก็อุ้มเลยเด้ อันนี้ก็ หาได้ซ่าน
แต่เห็นหัวลุงนี่แหละ ปีหน้าหัวเพิ่นนี่แหละ ลักมาจักร้อยหนึ่ง
โอ้ย จะน้อยเฮ็ดออเดอร์บ่ทันแล้วนะ
โอ้ย จะมันซาดนี่ เออ ออเดอร์ของเพิ่นสั่งเพิ่นได้เด้อทุกคนเอ้ย อุดหนุนเพิ่นแน่
เบิดเลยกกข้าวในนาไปเชียวนี่
เฮ็ดแคน
เอาไว้ค่อย
เออ ยังสิเอาเมืออีกได้นี่
เอาเมือเลย
โอ้ย ไปให้เขาบักแผ่นต้า
ค่อยเฮียนฝึกฝนได้นี่ ค่อยจังได้นี่
เขาแผ่นใต้จุ้ยพิษเดียวนำแคนอันนี้แหละบาดนี่
อย่า เออ ไปไม่ไปหอบข้าวถึงเจ้าหาหลุดมา ว้า ทุกคน ฮ้อน ฮ้อน เฮ้ย สู้ต่อไปค่ะทุกคนนี่
เอาลง เอาลง เอาลงแล้วละเมือรอบนี้ มื้อแลงยังบ่ทันปั้นเสี่ยวเอ้ย ฮะ เออ ย่านเขาบ่มาปั้นให้ เนี่ย เมื่อวานนี้บ่ได้ไปเว้านำเขาก่อน ไปเว้าพยายามบ่แล้ว ใจลง เออ ใจคนจนเส้นแล้วนี่
มาจับ
เมื่อยได้คนเข้าเนาะ บ่คือได้ เกี่ยวได้ เออ ตกกระท้อยอีหลีได้ เออ ตัวเองพัด ตับไม่แข็งแรงได้ก็มัน อ่อนละอ่อน เมื่อย เมื่อย เมื่อยยุบลงโลดได้
จับได้เมื่อยเดียว
จังหวะ ย่านแต่รถปั้นเข้ามาบ่ได้นั่น
ກໍບໍ່ມີແຮງຈັບກົກເຂົ້າແລ້ວນີ້.
ຄັນຍ່າງຄົນ ປາໂທ້
ສອງຄົນໂຫບລົງເນາະ.
ໄປຍ່າງເກັບເບິ່ງກວ່າ ປາໂທ້ ແຮງລຳບາກ ກໍຈະເປັນທາງອື່ນ.
ຍ່າງຈະໄດ້ສອງຄົນໂຫບລົງ ມັນຖ້າຫຼາຍຄົນໂຫບຂຶ້ນ. ມາທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍມີພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງໂດລາແດ່ເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ ເມືອກ່ອນ.